สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Healing Time by Me นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ PickAcard กันในหัวข้อ ความรู้สึกในแง่ลบด้านไหนที่คุณต้องปลดปล่อยออกไปจากตัวของคุณนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด สาม กองค่ะ กองที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น ตุ๊กตา ทอ ซึมๆนี่ทอคู่นะคะ ต่อไป กองที่สองก็จะเป็นน้องเหมียวโลกินะคะ ต่อไปกองที่สามค่ะ ก็จะเป็น ซึมซึมโลกิค่ะ ก็ให้ เลือกกองไพ่อะค่ะ ที่ดึงดูดสายตาเรามากที่สุดจากสามกองนี้ หรืออาจจะเลือกจากตุ๊กตาที่ดึงดูดสายตาเรามากที่สุดก็ได้ค่ะ หนึ่งให้เวลาทำสมาธิแล้วก็เลือกไพ่นะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้เวลามากกว่า ที่หนึ่งแบบให้ไปก็ลองพอสวิดีโอค่ะ พอสคลิปอะค่ะ แล้วก็เลือกก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเฉลยกันทีละกองกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขอหนึ่งเก็บกล่องที่สองกับ สามก่อนเนาะ โอเค มา วิ <laughs> ตัวน้อยตกลงมา กองที่หนึ่งนะคะ อ่ะ เรามาดูกันว่า คนกองที่หนึ่งจะได้ไพ่อะไรบ้าง มีสเตนนะคะ ต่อไป Fire Alpha Female ค่ะ โอ้โห เป็นพลังงานที่ ที่แบบว่า <laughs> หญิงแกร่ง หญิงเกร่ง หญิง หญิงที่จัดการทุกสิ่ง คนที่ควบคุมจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้กันเลยทีเดียว อ่า คำแนะนำก็จะเป็น The Portal Keeper นะคะ อืม โอเค หนึ่ง มองว่าสำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ ความรู้สึกในแง่ลบอะที่ คนกองเนี้ยเลือกอะและ คุณควรจะต้องปลดปล่อยมันออกไปอะมันคือการยึดติดการที่คุณไม่ยอมปล่อยวาง คนกองเนี้ยคุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งอะค่ะ แล้วก็มีความสามารถในการจัดการปัญหาต่างๆอะได้ ได้แบบมากมายเลย แต่ว่า ด้วยความที่ พอคุณน่ะเป็นคนที่แพลนอะไรแล้วอยากจะจัดการให้ได้อย่างใจอ่ะ มันเลยทำให้คุณเป็นคนที่ชอบควบคุม สถานการณ์คนรอบข้างอะค่ะ สิ่งต่างๆอะให้มันเป็นไปอย่างที่คุณต้องการ ดังนั้นน่ะ คุณน่ะก็จะแสดงความแบบเจ้ากี้แบบความจู้จี้ความจุกจิก เพื่อที่จะให้อีกฝ่ายนึงอะค่ะ ยอมทำตามสิ่งที่คุณต้องการ แล้วสิ่งที่มันตามมาเนี่ย พอผลมันไม่ได้อย่างใจของคุณนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยต้องรู้สึกเหนื่อยใจอยู่บ่อยครั้ง เหนื่อยไปกับ อัตตาที่คุณสร้างขึ้นมาเนี่ยค่ะ แล้วคุณเนี่ยค่อนข้างคนกองเนี้ยมักจะเป็นคนที่ ยึด พยายามยึดพยายามถือ ในสิ่งที่ตัวเองคิดไว้ว่ามันดีอะค่ะ แล้วเวลาจะทำอะไรอะค่อนข้างเป็นคนที่ เน้นความแบบสมบูรณ์นิยมอะค่ะ ก็คือ ทำอะไรเนี่ยมันต้องออกมาสมบูรณ์แบบ เช่นเวลาลงมือทำคุณก็มักจะมีความคาดหวังสูงอะว่าสิ่งที่คุณทำอะผลมันต้องออกมาดี ดังนั้น พอผลที่ออกมามันไม่ได้อย่างใจแม้เพียงแค่นิดเดียวอะมันก็ทำให้คุณอะรู้สึกแย่ได้ง่าย และคุณอะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะ ที่จะสร้างชีวิตของคุณอะให้มันแบบดีให้มัน perfect อะ ซึ่งบางครั้งมันทำให้คุณน่ะลืมคิดถึงความรู้สึกของคนรอบข้างหรือว่าคนในครอบครัวของคุณไป คุณแบบอยากจะทำอะไรคุณก็มักจะแบบตัดสินใจทำเลย โดยที่บางทีไม่ได้ถามหรือคำนึงถึงความรู้สึกของคนผู้คนเหล่านั้นนะคะ มันก็เลยทำให้ คนที่อยู่ข้างๆคุณนะคะ อาจจะเสียใจหรือว่าเสียความรู้สึกได้ คำแนะนำนะคะก็คือ การที่คุณเป็นคนมีความมุ่งมั่นเนี่ยมันดีแต่ว่าการที่คุณเอาแต่มองในเรื่องของการหาเงินวัตถุเงินทอง แล้วก็การใช้เวลาไปกับปัจจัยภายนอกมากเกินไปอ่ะมันอาจจะทำให้คุณอ่ะ เหนื่อยกับการที่ต้องวิ่งไล่ไขว่คว้าสิ่งรอบตัวพวกนี้ค่ะ ซึ่งไพ่เนี่ยอยากจะแนะนำให้คุณอ่ะลองหาเวลาปลีกตัวมาอยู่ความสงบ ให้กับตัวเองบ้างอะค่ะคุณอาจจะใช้เวลาวันละ ห้าถึงสิบ นาทีก็ได้นะคะในการทำสมาธิสวดมนต์หรือว่ามานั่งทบทวน life purpose อะค่ะ กับสิ่งที่คุณเนี่ยกำลังทำอยู่ตอนนี้ว่ามันใช่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆในชีวิตของคุณไหม คุณกำลังอยู่ในทางที่แบบถูกที่ควรหรือเปล่าหรือว่าคุณกำลังหลงทางไหม แล้วก็ ใช้เวลาไพ่อยากให้คุณลองใช้เวลาเชื่อมต่อตัวคุณเนี่ยกับจิตวิญญาณภายในของตัวเองพาตัวเองอะ ไป ใกล้ชิดกับธรรมชาติบ้างอะค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็พยายามอยู่กับปัจจุบันอย่ามัวแต่มองอนาคตอะค่ะมองกับสิ่งที่มองแต่ในสิ่งที่คุณต้องการอะแล้วคุณอะก็จะ รู้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่คุณต้องการอะมันคืออะไรแล้วมันจะทำให้ คุณ ได้รับสิ่งที่คุณต้องการและสิ่งสิ่งนั้นนะคะมันจะสามารถอยู่ยั่งยืนทั้งในโลกแห่งความเป็นจริงและทำให้คุณมีความสงบมากขึ้นด้วยอะค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะก็ขอให้มีเรื่องที่ทำให้ยิ้มได้เข้ามากันทุกคนเลยนะคะ ฝาก ไลค์คอมเมนต์ ติดตามกันต่อไปด้วยค่ะ โอเคค่ะต่อไปคนที่เลือกกองที่สองนะขอเก็บไพ่กองที่หนึ่งก่อน กองที่สองคือปิ้งแมว แมวน้องกินะคะ โอเค คนที่เลือกกองที่สองมาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ไพ่อะไรบ้าง อ่ะไพ่ทาโร่มีอะไรบ้างเอ่ย The Hermit ค่ะโอ้ มีพลังงานแห่งความ สันโดษนิดนึง แล้วก็ Earth Alpha Male อืม แล้วก็ไพ่ Oracle เป็น The Violet Flame อ่ะโอเคค่ะ มาดูกัน สำหรับ คนกองที่สองนะคะ ความรู้สึกในแง่ลบ ด้านไหนที่คุณควรจะต้องปลดปล่อยออกไปเนี่ย หนึ่งมองว่า คนที่เลือกกองเนี้ย สิ่งที่คุณจะต้องปลดปล่อยไปอ่ะ มันก็คือความดื้อของคุณเนี่ยแหละค่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะ คนที่เลือกกองเนี้ย คุณเป็นคนที่ละเอียด แล้วก็เป็นคนทำอะไรรอบคอบ ถึงแม้บางครั้งการทำงานอ่ะ มันอาจจะเป็นแบบดูช้าๆเนิบๆในสายตาของคนข้างนอกคนรอบข้างไปหน่อยอะค่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ด้วยความที่เราเป็นคนทำอะไรอ่ะ มีขั้นมีมีตอน แล้วก็ เราเป็นคนที่มีข้อมูลเยอะ เพราะนั้นเราจะใช้ความรู้ในการกรองข้อมูลต่างๆอะค่ะ ค่อนข้างเยอะกว่าที่เราจะ action อะไรออกมา ดังนั้นน่ะ มันก็เลยทำให้บางทีอะกว่างานเรามันจะ เสร็จออกมาแต่ละงานอะมันใช้ความละเอียดถี่ถ้วนและใช้เวลานาน แล้วก็คนกองนี้มักจะมีความเป็นแบบค่อนข้างเรียกว่าไงเดีย อนุรักษ์นิยมอะค่ะ ก็คือมันจะมีความเปลี่ยนแปลงความคิดตัวเองได้ค่อนข้างยาก เป็นคนที่เข้าสังคมได้นะคะ แต่ว่า ถ้าเลือกได้ก็มักจะแบบขออยู่สันโดษ เพราะรู้สึกว่าการเข้าสังคมบางทีมันวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่าเข้าได้ไหมก็คือเข้าได้ แล้วก็ คนกองเนี้ยมักจะใช้สมองในการดำเนินชีวิตมากเกินไป คือเหมือนว่าใช้ ใช้หัวมากกว่าใช้ใจอะค่ะ เพราะว่าคุณน่ะค่อนข้างจะมองโลกในมุมมองที่แบบอยู่กับความเป็นจริง มองในมุมที่เหมือนมันต้องจับต้องได้ แล้วคุณก็ไม่ค่อยชอบเรื่องการเสี่ยงอะไรที่คุณประเมินแล้วว่าเนี่ยมันไม่คุ้มนะ กับสิ่งที่คุณจะต้องลงทุนลงแรงไปน่ะ คุณก็จะเลือกที่จะไม่ทำมัน ไม่ว่าเรื่องนั้นน่ะมันจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ความรักหรือว่าแม้กระทั่งการลงทุน เพราะฉะนั้นให้ระวังพวกความต้องการความมั่นคงของคุณที่มันแบบมากเกินไปอะ มากเกินไปอะค่ะ มันจะทำให้คุณอะ ทำอะไรอย่างเงี้ยก็จะมองปัดคือมองแต่ตัวเองเป็นหลักโดยที่แบบไม่ได้สนใจคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเลย ยิ่งบางคนอะที่แบบมีคู่แล้วอย่างเงี้ย คุณก็จะแบบค่อนข้างมุ่งหาเรื่องในแง่แบบเงินทอง เพราะหรือว่าไปหาความรู้อย่างเงี้ย โดยที่คุณอะ ลืมที่จะใส่ใจคนรักของคุณหรือว่าครอบครัว เขาก็เลยอยากจะ แนะนำว่าให้คุณอ่ะจริงๆอ่ะควรจะใช้ใจอ่ะหรือว่าใช้ความรู้สึกอะค่ะในการดำเนินชีวิตบ้าง ส่วนคำแนะนำนะคะ ก็คือ ไพ่เนี่ยแนะนำให้คุณอะกลับมาปรับสมดุลในการใช้ชีวิตบ้าง ก็คือคุณอะอาจจะลองพาตัวเองอะออกไปจาก comfort zone เดิมๆที่คุณชอบทำ เพราะว่าคนกองนี้ทำอะไรมักไม่ชอบทำอะไรอยู่ใต้ภายใต้การเสี่ยงอะค่ะ เขาก็เลยแนะนำว่าอยากให้คุณอะลองไปทำอะไรที่มันแตกต่างจากชีวิตประจำวันเดิมๆ pattern เดิมๆ ยิ่งถ้าแบบ คุณเป็นคนที่แบบชอบจัดการปัญหาอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวไม่ค่อยดีลกับใครอย่างเงี้ยค่ะ ลองเอาตัวเองเนี่ยไปช่วยเหลือคนอื่น ไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างบ้างอะค่ะ ลองเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคน คนอื่นเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจากไพ่อะการติดต่อสื่อสารเนี่ย มันจะทำให้เราอะสามารถ เขาเรียกว่าอะไรอะเปิดเปิดเปิดโลกทัศน์ไหมเหมือนกับว่ามันจะทำให้เรามองโลกด้วยสายตาที่มันแบบกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็มันจะนำสิ่งดีๆ หรือว่าโอกาสดีๆอะนำมาให้เราได้อะค่ะ อ่ะ แล้วก็คนกองเนี้ย ถ้าสมมติว่าใครที่สนใจในเรื่องการทำสมาธิอะ มันจะทำให้คุณเกิดความตระหนักรู้ แล้วก็สามารถเปิดสัมผัสที่หกได้ดีขึ้นได้แบบมีการพัฒนาได้ไวมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจทางด้าน spiritual เนี้ยค่ะ ก็ลองใช้เวลาทำสมาธิ เพื่อพัฒนาอาจจะแบบเป็น จักระหรือว่าดวงตาที่สามอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ น่าจะจบแล้วสำหรับคนกองที่สอง ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เลือกกองที่สองเลยนะคะ ขอให้มีเรื่องที่เข้ามาทำให้ยิ้มได้ทุกคนเลย ก็ชอบไม่ชอบไงฝากคอมเมนต์ กดไลค์กดติดตามแชร์ ให้ด้วยนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูกองที่สามกันเถอะเนาะ น้อง กี่น้อย ของเรา โช จริงๆ <laughs> เราเลือกกองนี้แหละจะบอกให้ <laughs> มาดูกัน ตื่นเต้น <laughs> มี Seven of Sea ค่ะ น้องคอกี้ก็มานะคะ แล้วก็ Two of Fire น้องหมาอาจจะสับสนในการเลือกเส้นทางนิดนึง อยากจะบอกว่า Seven of Sea หรือว่า Seven of Cups เนี่ยเป็นไพ่ประจำตัวหนึ่งเลยอะ มันมักจะมาหาหนึ่งทุกครั้ง เวลาที่หนึ่งแบบเลือกคำทำนาย อ่า แล้วก็ Transformation ใบนี้ก็เช่นกันค่ะ โอเค สำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ความ รู้สึกด้านลบ ด้านไหนที่คุณต้องปลดปล่อยออกไปจากคนกองเนี้ย หนึ่งมองว่า อืม แบบหนึ่งนะ อ่ะ สิ่งที่คุณคนที่เลือกกองที่สามอ่ะ ควรจะต้องปลดปล่อยออกไปอ่ะ อาจจะเป็นเรื่อง การที่คุณอ่ะมีความคิดความฟุ้งซ่าน เหมือนกับว่ามีโปรเจกต์ร้อยพันมากมายอะค่ะ แต่ว่า คุณไม่เคยเปลี่ยนมันออกมาเป็นการกระทำหรือว่า action เลย คือคนที่เลือกกองเนี้ย คุณเป็นคนที่มีจินตนาการที่ดีมาก <laughs> จะเรียกว่าไง คือมีเป็นคนที่แบบ ช่างฝันอะมีโครงการร้อยแปดพันเก้าที่อยู่ในหัวมากมายอะคุณจะอยากทำนู่นทำนี่ไปหมด ไอ้นู่นก็อยากได้ ไอ้นี่ก็อยากทำ ไอ้นู่นก็อยากเป็น แต่ว่ามันอยู่แต่ในหัวค่ะ มันไม่มีการ ลงมือทำอะไรออกมาสักทีอะสุดท้ายสิ่งที่มันเกิดก็คือ ไม่เกิดผลอะไร <laughs> เพราะว่าคิดอย่างเดียวไม่ทำ แล้วก็ พอเราอะเอาแต่คิดแล้วไม่ทำอะอีความคิดอย่างนั้นอะมันเลยดูเป็นความแบบฟุ้งซ่านอะความเลื่อนลอยอะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราอะ มีความคิดที่มากมายอย่างเงี้ย แต่ว่า มันอยู่ในหัวแล้วเราเหมือนกับว่าคิดคิดคิดไป เพราะว่าวันหนึ่งคนเราค่อนข้างฟุ้งซ่านอะเนาะ มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนความคิดมันสเปะสปะอะค่ะ มันจะส่งผลให้เราอะเกิดความลังเล เกิดความกังวล มันเหมือนแบบมันจะมีทางเลือกมากมาย เพราะในหัวเราแบบ เอ๊ะ หรืออันนี้ดี อันนั้นดี แล้วพอเราจะต้องตัดสินใจอะไรอะมันก็จะทำให้เราอะไม่กล้าตัดสินใจ เพราะว่าอาจจะเกิดความขัดแย้งอยู่ภายในใจเรา รู้สึกกลัวกับทางที่เราจะต้องเลือก รู้สึกกังวลว่า เอ๊ะ ถ้าเราเลือกทางนี้ไปล่ะ เนี่ย แล้วอีกทางนึงล่ะ จะยังไง สุดท้ายอะมัวแต่ลังเลกังวลเนี่ย มันไม่กล้าตัดสินใจ โอกาสที่ดีมันก็หายไปอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นก็คือ เราอะต้องรู้จักวางแผน แล้วก็กล้าที่จะลงมือเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในหัวออกมาเนี่ยค่ะ transform มันออกมานะคะ ให้เป็น action หรือว่าเป็นการกระทำ เราต้องรู้จักที่จะเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนจินตนาการอะให้มันออกมาเป็นเรียลลิตี้อะค่ะ ด้วยการ เช่นคุณอาจจะลองเขียนรายการ list มาเป็นข้อๆถึงสิ่งที่คุณเนี่ยอยากจะทำนะ สิ่งที่คุณอยากจะเป็นคนแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หาเวลาลงมือทำมาทีละข้อทีละเรื่อง พยายามโฟกัสทีละเรื่องนะคะ เพราะคนกองเนี้ย ถ้าทำหลายๆอย่างพร้อมกันอะมันอาจจะแบบ ทำได้ไม่ดีอะค่ะ เพราะว่าตัวเรามันค่อนข้างเหมือนแบบความคิดมันไว อือฮึ เพราะฉะนั้น การที่เราอะค่อยๆตบมันนะคะ เหมือนกับเขียนเขียน list ออกมาแล้วลงมือทำทีละข้อ มันจะเป็นการเหมือนเราตบตบความคิดความฟุ้งซ่านที่มันฟุ้งฟุ้งกระจายอยู่อะให้มันเข้าที่เข้าทาง แล้วก็ ไพ่อะเขาก็แนะนำว่าเราอะควรจะเลิกกลัวเลิกกังวลใจ แล้วก็เลิกสงสัยอะในสิ่งที่ตัวเราเป็นนะคะ คือคนกองนี้มักจะชอบคิดว่าเฮ้ยเราจะทำได้จริงๆหรอ มันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราไม่กล้าลงมือทำเพราะความไม่เชื่อมั่นในตัวเองอะค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าถ้าเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราเป็นจริงออกมาคนรอบข้างจะแบบโอเคกับเราไหมอะไพ่ก็เลยบอกว่าเนี่ยอย่ากลัวที่จะ เป็นตัวเองหรือว่าเปิดเผยอะค่ะในสิ่งที่ตัวตนของเราเป็นจริงๆ เพราะว่า คุณจะ transform ออกมาจากเปลือกอันนี้ได้ค่ะ transformation มันก็เหมือนเปรียบได้กับดักแด้ที่มันแบบว่าเปลี่ยนผ่านออกมาแล้วกลายเป็นผีเสื้อแสนสวยนะคะ เพราะนั้นการที่เราจะกล้า ถ้าเราไม่กล้าที่จะ ออกมาทำในสิ่งที่เราต้องการจริงๆอ่ะ มันก็จะทำให้เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลง ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนผ่าน ไม่สามารถกลายเป็นคนที่เราอยากจะเป็น ดังนั้น ถ้าเรายอมรับในตัวตนของเราและแสดงออกมาให้โลกรู้ว่าค่ะ เราจะสามารถเป็นคนที่เราอยากจะเป็นมากกว่าที่เราเคยคิดว่าเราเป็นได้ แล้วก็ แล้วก็ มันจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น แล้วก็ไม่ไม่หลงทางอะค่ะ อือฮึ ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้สำหรับคนกองที่สาม เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เลือกกองนี้ด้วยนะคะ ขอให้มีเรื่องที่เข้ามาทำให้ยิ้มได้ด้วยนะ ชอบไม่ชอบยังไงหนึ่งก็ฝากกดไลค์ติดตาม คอมเมนต์ แชร์ Subscribe ทุกอย่างที่ ที่เขาจะทำกันนะคะ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับที่มาฟังคลิปกันในวันนี้ บ๊ายบาย